ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ คืบหน้าล่าสุดเฉพาะ ห้า กลุ่มนี้กำหนดช่วงเวลาโอนเงิน สองพันห้าร้อย บาทและ ห้าพัน บาท ดูเลยมีคุณไหม กลุ่มนี้ได้ สอง เท่า ตอนนี้ครับ ม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะครับ ก็มีความคืบหน้าล่าสุดที่ผมเอามาฝากกันครับ มี ห้า กลุ่มนะฮะ เฉพาะ ห้า กลุ่มนี้เท่านั้น มีการกำหนดช่วงเวลาโอนเงินแล้วนะฮะ ทวนกันอีกสักครั้งครับ ม สามสาม ครับ ม สามสาม ได้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ เนี่ยได้ ห้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็คือรายละเอียดที่บอกกันนะครับผมอ่ะ ทีนี้ครับ ใครครับ วันไหนครับ ม สามสาม วันไหนเนี่ยจะได้เงินนะฮะ สองพันห้าร้อย บาท แล้ว ม สามเก้า สี่ศูนย์ เนี่ยวันไหนจะได้เงิน ห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ครับมีความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มาแจ้งให้ฟังนะครับ คือความคืบหน้านี้เนี่ยเป็นไทม์ไลน์เงินเยียวยานะครับ ของ ความคืบหน้านี้ต้องขอบคุณนะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับผม และขอบคุณ พี พี ที วี ด้วย พี พี ที วี เนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับผม ล่าสุดมานะครับว่าจะมีการโอนเงินในกลุ่มต่างๆอย่างไรครับ ก็มีแบ่ง กลุ่มออกมาเป็น ห้า กลุ่มนะที่ตอนนี้มีกลุ่มมานะครับ ก็ มาดูกันครับว่า ห้า กลุ่มนี้ ตรงกับคุณหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละกลุ่มเลยนะครับ ก็เริ่มจาก ในไทม์ไลน์ ห้า กลุ่มนี้นะครับ ก่อนจะไปนะครับผมเดี๋ยวผมทบทวนให้คุณทราบกันก่อนนะครับ ว่า ยี่สิบเก้า จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างนะครับ คือ ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้คือจังหวัดที่ได้เงินนะฮะ ถ้าใครไม่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้จะไม่ได้เงินนะครับ โอเค ยี่สิบเก้า จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร อันนี้ไปเร็วๆนะ สาม จังหวัดมีฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา สิบหก จังหวัดนะครับ ก็มีกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์นะฮะ กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี แล้วก็อ่างทอง อ่า นี่ก็คือ สิบหก จังหวัด ทั้งหมดแล้วคือ ยี่สิบเก้า จังหวัดครับ อ่า มาดูกันครับว่าใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้นะฮะ ห้า กลุ่มมีกลุ่มไหนบ้างนะครับ มีคุณหรือเปล่ามาดูกัน มาเริ่มที่กลุ่ม ที่หนึ่งเลยครับ อ่า กลุ่มแรกนะฮะก็คือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดที่สมัครนะฮะ และขึ้นทะเบียนสมบูรณ์นะครับ ระหว่างวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ สิบเก้า จังหวัดคือจังหวัดไหนจำได้ไหมที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับ ก็คือ สามบวกสิบหก จังหวัดนะครับ ที่เมื่อกี้กลุ่มสอง กลุ่มสามนะครับ ที่สมัครในวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ จำนวนตอนนี้มี สองจุดหก ล้านรายครับ ขณะนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคม ประมวลผลเปิดตรวจสอบเยียวยาม สี่สิบ แล้วประมาณวันที่ ก็คือ ตอนนี้ก็คือมีการ ประมวลผลอยู่นะครับสำหรับว่าการประมวลผลว่าใครจะได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์เนี่ยเขาจะประมวลจนเสร็จสิ้นวันที่สิบห้ากันยายนหกสี่จะได้รับงบประมาณกระทรวงการคลังครับช่วง นี่ครับกลุ่มนี้จะได้ช่วงวันที่ยี่สิบ ถึงสามสิบกันยายนนะฮะ มา ยี่สิบถึงสามสิบกันยายนนี่คือข้อมูลที่อัปเดตนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้บอกหลายคลิปเลยว่าสิบห้ากันยายนเป็นต้นไปครับตอนนี้เขาอัปเดตอีกแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบกันยายนครับก็ขยายไปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็จะเริ่มโอนเงินให้แก่ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่รับสิทธิ์ได้นะครับโดยวันโอนที่แน่นอนเนี่ยจะกำหนดอีกครั้งแต่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบนะฮะวันโอนจะกำหนดอีกครั้งนะครับแต่อยู่ในยี่สิบถึงสามสิบกันยายนนี้นะฮะอ่าคุณอยู่กลุ่มนี้ไหมครับกลุ่มสิบเก้าจังหวัดที่สมัครใน สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมหกสี่ สิบเก้าจังหวัดในที่นี้ก็คือสาม หกสิบหกจังหวัด ที่เปิดรับสมัครในช่วงรอบหลังนะครับ นี่คือกลุ่มที่หนึ่งครับถ้าคุณไม่อยู่ในกลุ่มนี้มาดูกันคุณอยู่ในกลุ่มสองไหมนะฮะอันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งนะครับผมกลุ่มนี้ได้รับเงินรอบแรก ห้าพัน บาท ก็แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในสามจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาจะได้รับสิทธิ์เยียวยาสองเดือน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาคราวละ ห้าพัน หรืออาจจะได้คราวเดียว หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอ่ะเมื่อกี้จบไปกลุ่มหนึ่ง ต่อมากลุ่มสองครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามในในเก้ากลุ่มกิจการที่ครม.กำหนดในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะครับผม มาตรงนี้จำได้ไหม สิบจังอ่าสิบสามจังหวัดนะครับที่มีการประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะครับแต่อยู่ในมาตราสามสิบสาม ก็จังหวัดที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่ตอนแรกนะครับอ่าผมไม่อ่านซ้ำนะเดี๋ยวจะงงกันไปอีกนะครับจะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยมสามสามรอบสอง อีกคนละ สองพันห้าร้อย บาทครับ เงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ก็คือวันที่ยี่สิบถึงสามสิบกันยายนหกสี่ครับ อ่าอันนี้ก็คือ คนที่ได้ตอนนี้นะครับอันนี้คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณได้เดือนแรกไปแล้วนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้เดือนที่สองครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับรอบสอง อีก สองพันห้าร้อย บาทวันที่ยี่สิบถึงสามสิบครับใครเป็นมสามสามครับที่อยู่ในเก้ากลุ่มกิจการอยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดนะครับ คุณจะได้เงิน สองพันห้าร้อย บาทในช่วงยี่สิบถึงสามสิบกันยายนหกสี่นี้ครับนี่คือกลุ่มที่สอง ต่อมากลุ่มที่สามครับ คือกลุ่ม นายจ้างมาตราสามสิบสามในเก้ากลุ่มกิจการที่ครม.กำหนดนะครับในพื้นที่สิบสามจังหวัดอันนี้คือนายจ้างนะ อ่านายจ้างก็คือจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะครับผมมาเมื่อกี้ ก็พื้นที่สิบสามจังหวัดที่ผมได้อ่านได้ฟังไปแล้วนะครับ ก็คือสิบบวกสามจังหวัดนะครับ ใช้รับเงินเยียวยานายจ้างตามลูกจ้างรายหัวละ สามพัน บาทนะครับไม่เกินสองร้อยคนหรือสูงสุด หกแสน บาทเงินเข้าบัญชีในห้วงวันที่นะก็เหมือนกันเลยนะฮะโอ้ทุกกลุ่มนี่จะคล้ายๆเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ยี่สิบถึงสามสิบกันยายนหกสี่นะครับต่อมากลุ่มที่สี่ครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะฮะ ในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือน นะ ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะครับใครเป็นมสามสิบเก้าอยู่และอยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สอง สองเดือนนะครับมาที่ สิบสามจังหวัดก็เรารู้กันอยู่แล้วนะครับสิบบวกสามจังหวัด จะได้รับมสามสิบเก้ารอบสองนะฮะคนละ ห้าพัน ในรอบสองวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ โอ้ ยี่สิบถึงสามสิบ หมดเลยนะครับเขายังไม่กำหนดชัดเจนนะครับก็อาจจะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สักวันหนึ่งนะฮะ ต่อไปครับ ข้อดีกลุ่มที่ห้าครับก็คือ กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะครับ ก็คือใน สิบบวกสาม จังหวัดแรกนะครับผมที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนก็มี สิบสาม จังหวัดจำได้แล้วนะครับมีจังหวัดไหนบ้างจะได้รับเยียวยามสามสิบสามรอบสองอีกคนละ ห้าพัน นะครับ อ่าอันนี้ต้องเป็นต้องเป็นมสี่สิบนะครับอันนี้เขาเขียนผิดนะครับต้องเป็นมสี่สิบ ก็จะได้รับเยียวยามสี่สิบรอบสองอีก ห้าพัน บาทนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนะครับอ่าอันนี้ก็คือกลุ่ม กลุ่มที่ได้เงินไปแล้วครับ สิบบวกสาม จังหวัดที่ได้เงินรอบแรกไปแล้วใครพูดง่ายๆเลยครับผมจะสรุปเอาให้เข้าใจง่ายๆคือ จะมีกลุ่มที่ ได้เงินไปแล้วนะฮะ คือจะมีกลุ่มที่ได้เงินไปแล้วรอบแรกก็จะได้รอบสองภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน หกสี่ ส่วนใครที่ไม่ได้เงินนะครับก็จะได้เงินวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายน หกสี่ แต่ได้รอบแรกรอบเดียวตอนนี้มีลุ้นอยู่ครับว่าจะได้รอบแรกรอบเดียวหรือว่าจะได้ทีเดียวสองเดือนเลยเป็น หนึ่งหมื่น บาทครับอันนี้คือกำลังเขาก็กำลังประชุมกันอยู่นะครับก็กำลังต้องรอผลการรู้กันรู้กันลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ในห้ากลุ่มนี้ถ้าเกิดคุณได้อยู่ในห้ากลุ่มนี้ที่ผมได้เล่ามาทั้งหมด คุณจะได้เงินในช่วงเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนครับซึ่งวันไหนผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่ผมรีบมามาฝากทุกท่านเลยครับ ทั้งนี้ครับข้อมูลการทบทวนสิทธิ์ที่ส่งมาเจ้าหน้าที่เนี่ยจะประมวลเป็นรอบๆนะหากส่งเอกสารครบถ้วนมาก่อนกลุ่มที่ผ่านการพิจารณาได้รับสิทธิ์จะรับเงินก่อนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องการทบทวนสิทธิ์สำหรับใครที่ทบทวนสิทธิ์ในช่วงเวลานี้ครับจะได้เงินเมื่อไหร่ก็มีคำถามมาหลายคนอันนี้ตอบไปเลยแล้วกัน ก็คือจะทยอยนะใครทบทวนสิทธิ์เร็วก็จะได้เงินก่อนแล้วก็จะทยอยจ่ายให้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนครบทุกคนนั่นเองครับ อ่าอันนี้ก็คือข้อมูลที่ล่าสุดที่หลายท่านเนี่ยติดกันแล้วก็สงสัยกันนะครับอยากจะให้ผมช่วยอ่าผมก็จะทำคลิปเอามาให้แล้วครับผมสรุปให้แบบไวๆอีกทีนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือมสี่สิบเนี่ยในพื้นที่สิบเก้าจังหวัดที่สมัคร แล้วที่สมัครและขึ้นทะเบียนสมบูรณ์เนี่ยระหว่าง สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ กลุ่มที่สองนะครับคือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับในเก้ากลุ่มกิจการที่คอรมออยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัด กลุ่มรอบกลุ่มสามก็คือนายจ้างมาตราสามสิบสามในเก้ากลุ่มกิจการที่กำหนดอยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัด กลุ่มสี่นะครับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนะฮะ แล้วก็กลุ่มห้ากลุ่มสุดท้ายครับคือผู้ประกันตนมาตราสามมาตราสี่สิบในพื้นที่สิบสามจังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์สองเดือนนั่นเองและนี่คือห้ากลุ่ม ที่จะได้เงินในวันที่ยี่สิบถึงสามสิบกันยายนหกสี่นี้ครับ คุณอยู่กลุ่มไหนนะคุณอยู่กลุ่มอะไรนะฮะก็พิมพ์เล่าให้ฟังกันหน่อยครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยครับเราจะได้รู้ว่าคุณจะได้เงินกันวันไหนนะครับ แต่อย่างน้อยครับ คุณติดตามไปเรื่อยผมรู้เลยนะครับจะมีบางกลุ่มที่ได้เงินก่อนนะอาจจะได้ช่วงต้นๆนะอาจจะได้ยี่สิบเลยนะหรือยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนะบางต้นก็บางช่วงก็จะได้ปลายๆนะครับ แต่จากที่ฟังข้อมูลนะครับผมที่ของทางประกันสังคมเขาเคยบอกเขาบอกว่ากลุ่มที่เคยได้เงินแล้วรอบหนึ่งเนี่ย รอบสองรอบสองจะได้ก็จะได้ปลายเดือนก็อาจจะได้ช้ากว่านะครับส่วนกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินมาก่อนเลยนะครับได้รอบแรกเนี่ยจะได้ก่อนอาจจะได้ต้นๆคืออาจจะได้ยี่สิบนะฮะก็คือช่วงยี่สิบต้นๆส่วนส่วน ส่วนคนที่เคยได้เงินแล้วก็อาจจะได้ยี่สิบปลายๆอันนั้นก็ ก็ช่วยกันนะครับใครยังไม่ได้เงินเขาก็อยากได้คุณได้เงินแล้วคุณก็โชคดีไปเดี๋ยวก็ได้ช้าหน่อยแต่ก็ได้ทุกคนครับยังไงครับทุกคนห้ากลุ่มนี้จะได้เงินในวันที่ยี่สิบถึงสามสิบกันยายนหกสี่ครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ผมมาฝากกันครับ อ่าและแถมเพิ่มเติมนะครับสำหรับกลุ่มไหนครับที่ได้สองเท่าก็คือกลุ่มที่เป็นนะฮะอยู่ในสิบจังหวัดนี้นะครับ แล้วก็จะได้สองเดือนนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มสามจังหวัดนะครับคุณก็จะได้สองเดือนนะกลุ่มเหล่านี้ครับจะได้เงินสองเท่าแต่ถ้าใครได้รอบแรกแล้วก็จะได้อีกเดือนหนึ่งเป็นรอบสองส่วนใคร ยังไม่ได้ยังไม่ได้รอบแรกก็จะได้รอบแรกแล้วจะได้รอบสองอีกเดือนหนึ่งนะครับซึ่งรอบแรกรอบสองเนี่ยก็ต้องรอประมวลครับว่าจะได้รอบแรกรอบสองทีเดียวเลยในครั้งเดียวเลยไหมแต่คือคือ หนึ่งหมื่น บาทเลยไหมหรือว่าจะ ได้นะฮะสำหรับม สี่สิบนะได้ หนึ่งหมื่น บาทเลยไหมหรือว่าจะได้ทีละเดือนทีละเดือนนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับ ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมครับพิมพ์เราสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือแอดไลน์มาสอบถามก็ได้เลยกดที่นี้และแอดไลน์มานะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากมายเลยนะครับถ้าอยากหาเงินออนไลน์สามารถไปดูหลังวิดีโอนี้ได้เป็น แอป TikTok นะครับก็ไปดูได้วันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ